โรงเรียนบ้านโนนเต็ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโนนเต็ง ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลโนนเมืองพัฒนา อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านคือ บ้านโนนเต็งหมู่สอง บ้านใหม่ทรายทองหมู่สิบ ตำบลโนนเมืองพัฒนา อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา และบ้านกรกมะค่าเหนือหมู่เก้า ตำบลสะพระ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเก้า คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน นำโดยนายธีรพงษ์การสูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเต็ง โรงเรียนบ้านโนนเต็ง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี พอประมาณ มีเหตุผล และเตรียมความพร้อม ให้นักเรียนพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ผ่านการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยมุ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง ควบคู่กับการส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีใจรักวัฒนธรรมไทย ที่สำคัญ ทางโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการบริหารสถานศึกษาในมิติต่างๆมาโดยตลอด โดยได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านสี่องค์ประกอบคือ หนึ่ง นโยบาย โรงเรียนบ้านโนนเต็ง ได้กำหนดทิศทางนโยบายของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินการตามนโยบาย และแผนปฏิบัติงานประจำปี และได้ติดตามผล เพื่อนำผลมาพัฒนาโรงเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง วิชาการ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนทุกชั้นเรียน และติดตามผลผ่านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อนำผลมาพัฒนานักเรียนต่อไป สาม งบประมาณ มีการวางแผนการบริหารจัดงบประมาณของโรงเรียน และดำเนินการสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือความพอประมาณ และคุ้มค่า เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด สี่ บริหารทั่วไป มีการจัดการอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ทั้งการเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงปลาดุก ปลูกผัก และการเพาะเห็ด รวมทั้งได้ประสานกับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านสี่องค์ประกอบคือ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำและนำหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล และนำผลมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในระดับห้องเรียนทุกห้อง สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดหาสื่อการเรียนรู้ เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา รวมถึงมีการใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นในชุมชน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำเครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนำผลมาประเมิน และปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รวมถึงได้จัดแสดงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของผู้เรียน ที่เป็นผลมาจากการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมตลาดนัดวิชาการเมื่อสิ้นปีการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านสามองค์ประกอบคือ หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีแผนงานและจัดกิจกรรมการแนะแนว เพื่อสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามผลและดำเนินการด้วยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน และนำผลการติดตามมาใช้ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามระเบียบต่อไป สอง กิจกรรมนักเรียน มีโครงการส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง โดยการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ หรือมีการฝึกให้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ตนเอง ผ่านกิจกรรมดูแลความสะอาดตามเขตรับผิดชอบในบริเวณส่วนรวมของโรงเรียน นอกจากนั้นยังมีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมปลูกผัก เพื่อให้ได้ผลผลิตตามที่คาดหวังโดยไม่ใช้สารเคมี ซึ่งโรงเรียนมีการติดตามผลการจัดกิจกรรมนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำผลการติดตามมาปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมนักเรียน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา และมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เช่น กิจกรรมจิตอาสาช่วยบริการน้ำดื่มในงานศพภายในชุมชน นักเรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาในสถานศึกษา เช่น ปัญหาเรื่องการจัดการขยะ และมีส่วนร่วมกับชุมชนด้านสิ่งแวดล้อม หรือในการแก้ปัญหาพื้นที่เสื่อมโทรม ด้วยการปลูกป่าในชุมชน ซึ่งโรงเรียนมีการติดตามผล และนำผลการติดตาม มาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกเพื่อสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านสององค์ประกอบคือ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา รวมถึงส่งบุคลากรไปประชุม อบรม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่า ส่งเสริมการประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่บุคลากรของสถานศึกษา เช่น การจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อบุคลากรในสถานศึกษาเป็นต้น สอง การติดตามและการขยายผล มีการติดตามผล และนำผลการติดตามมาปรับปรุง พัฒนาการดำเนินโครงการกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงมีการนำแนวทางของบุคลากร ที่เป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแบบอย่างให้แก่นักเรียนและบุคลากรด้วยกัน ด้านที่ ห้า ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ จากการที่โรงเรียนบ้านโนนเต็ง ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเกิดเป็นผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ สามารถมองเห็นภาพที่ชัดเจนได้ตาม สี่ องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนเต็ง เป็นสถานศึกษาที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย โปร่งใส และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของครู และเอื้อต่อการแสวงหาความรู้ของนักเรียน ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไม่เคยต่ำกว่าระดับ เอ สอง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี สามารถเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง และนำหลักการมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของโรงเรียนให้พัฒนาขึ้น สาม ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถจัดการทรัพยากร และดำเนินชีวิตด้านเศรษฐกิจ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและสังคม ตลอดจนสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้เป็นอย่างดี สี่ ด้านนักเรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น สามารถพัฒนาและปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมได้ตามศักยภาพอย่างเต็มที่ จึงกล่าวได้ว่า โรงเรียนบ้านโนนเต็ง เป็นสถานศึกษาที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการบริหารสถานศึกษาในมิติต่างๆ ทั้งการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน และในวันนี้ โรงเรียนบ้านโนนเต็งพร้อมแล้ว ที่จะบ่มเพาะและบำรุงต้นกล้ายุวชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เจริญงอกงามและเติบโตก่อประโยชน์ต่อสังคมต่อไป